เอาสวัสดี สวัสดีครับบอกสันนิกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะไปไสนี่ จะไปไส
จะไปเปิดผอบครับ
พระอบ
เปิดผอบให้ทีมงานหลาย ๆ ช่อง
พระอบนี่เลขบ่ มีเลขพระอบ
ของปู่สถานธรรมครับ
โอ้ปู่ท่านทำท่านไม่ให้เลขทรงแต่มีให้พระอบมา
ซองต้องรออีกสามเดือน
สามเดือนครั้งหนึ่ง
สามเดือนสามเดือนครั้งหนึ่งส่วนผอบนี่ ปู่ให้เป็นพิเศษในงวดนี้
โอ้เลขพระอบเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่ผอบ
อ่ะเรามาดูกันเลขพระอบ
นายดูพระอบ
พระอบมายังไงยังไงนะเล่าให้ฟังนิดนึงมาผู้ใหญ่
โอ้
บอกสันนิดกัน
ลงอักขระพร้อม
ผอบก็ไปตาม
ข้างในต้องมีผมแน่นอน
อ่าซองรวยรวยรวยของปู่สถานธรรมแต่ว่าปู่บอกว่าตามสัญญาสามเดือนก็คือสามเดือนก็เลย
ของปูสถานธรรมเนาะ โอ้ตายตาย
ปู่ก็เลยบอกว่าอ่ะถ้างั้นเอา
ทางให้มีตัวเลขมันบอกลุงบาท
ให้พระอบมา
เอาผอบ
นี่เนาะ
งวดนี้ไปก่อน
เออไอไอผอบนี่ถ้าตั้งอาจมี
ยังไม่เปิดใช่ไหมเนี่ย
ยังยังเดี๋ยว
อย่างอื่น หรือว่าตัวเลข
จะชมกันพร้อมกันเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาเดี๋ยวผม
อืม เอามา
พอดูดูพระอบก่อนนิดนึงมันเป็นยังไงเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดก็ได้อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถอดหมวกก่อนเด้อ
อ่ะอ่ะทอนเลยก็ได้อ่ะเดี๋ยวเขาจำไม่ได้
อืม
อ๋อรอแล้วครับอ่ะอ่ะขอขอท้ายขอโชว์พระอบนิดนึงนะ
อ่า อ่านี่ผอบอ่าอยู่ในพานเนาะ
แฟตแฟตแฟต
ไป
อยู่ในพาน อ่ะผอบจะมีอยู่สอง
เดี๋ยวก่อนผมบ้านหอดเลย
สองผอบ
เนอะ
ผอบมีอยู่สองผอบแมัน
สองพระอบ
มามามามีอยู่สองผอบเนาะ
บ่
ใส่ใส่ให้ผมตั้งน้ำแน่สนะเอา
อ่านี่นี่อ่ะ
จะมีสองพระอบ
เดี๋ยวน้องบาทเอาเด้อ
สอง
อ่าเอา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวครับก่อนก่อนที่เปิดท่านผู้ใหญ่หวัดดีครับผม
เอา
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดี
ครับ
อ่า
สวัสดีครับ
ครับ
ครับหวัด
สวัสดี
สวัสดีทุกช่องเลย
ดีครับ
ครับ
อ่าอ่าอ่า
นะครับผม
อ่าสวัสดีทุกช่องเลย
เอาว่าความเป็นไปเป็นมาของผอบให้ฟังเนี่ย
ผอบ
ฮะเอา
อ้าว
กล้ามเนื้ออ่อนแรงครับ
ทำไมทำไมมัน
กล้ามเนื้ออ่อนแรงครับผม
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
กำเนื้ออ่อนแรง
เอ้า ไปตามซองนะครับ ไปตามซอง รวยรวยรวย ปู่สถานธรรม
ครับ
แต่ปู่บอกว่าก็มีสัญญาอยู่แล้วว่าสามเดือนถึงจะปล่อย
อืม
ซองครั้งหนึ่ง
ครับ
ปู่เลยย่านเสียใจ ปู่เลยบอกว่า เดี๋ยวเอาผอบไป ไปรับผอบ
อืม
นี่ให้มาเป็นสองผอบนี่
ให้มาเป็นสองผอบ
ครับ
สองพระอบ
อ่าพานหน่อยหนึ่ง
อ่าก่อนก่อนสิเว้าฮอดผอบเนาะเอ้ปูสถานธรรมมื้อนั้นเพิ่นเอ่อหยังก็แสดงมุทิตาจิต เพิ่นอ่าครบรอบอายุเท่าใดนะ
อ่าหกสิบห้า
65อ่ามื้อมื้อนั้นเพิ่นเพิ่นปล่อยตัวเลขนำแม่นบ่
อายุหกสิบห้า อ่าจุดธูป
จุดธูป
จุดธูปหน้าอ่าพระมหาจักรพรรดิ
ครับ อืม
แล้วก็ฝังหัวใจเนาะฝังฝังหัวใจพระมหาจักรพรรดิมือนั้นเพิ่นจุดธูปได้เก้าเก้าศูนย์
ครับ ครับ เก้าเก้าศูนย์นะครับ แล้วก็มีมีมีตัวเลขอย่างอีกเนาะมือนั้นผมจำบ่ได้ไหม
มือนั่นบ่มีอย่างอีก
บ่มีเก้าเก้าศูนย์กับ
มีมีเก้าเก้าศูนย์กับ
อายุเพิ่น
อายุ อืมมีเก้าเก้าศูนย์กับอายุ
หก หกสิบห้า
เมนครับ
ครับผม
เรามาลุ้นเลขผะอบกันเอ้า
อ่ะ จะเปิดได้หรือยัง
เอ
เปิด
้
ครับ
เดี๋ยว
วเอาเลย
อ่าลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายหน่อยหนึง
ครับผม มันจะบอกเจอนางมโนราบอกเปิดพระอบเนี่ย
สิมี
อ่ะ
สิมีผอบน้อยกับผอบใหญ่
ที่จริงพระอบนี่ เปิดเปิดแล้วเนาะ
ครับ
เปิดเบื้องแล้วแอดเปิด
เปิดแล้ว
ครับ
เบื้องแล้ว เพราะว่า
เลขครับ
ปูให้เปิดวันที่ยี่สิบสองอ่า เวลาตอนแรกปูบอกว่าหกโมงเช้า
บ่ทันแล้วถอยก่อน
เก้านาฬิกา แต่บัดนี้ปูโทรโทรมาบอกว่า ให้เปิดแปดโมงเช้าเก้านาฬิกาก็เลยเปิดตั้งแต่มื้อเช้านี้แล้วแปดโมงแปดโมงเก้านาฬิกา
เป็นต้น แปดโมงเปิดเบิ่งคนเดียว
เปิดเบื้องไปแล้ว
บ่
เปิดเบิ่งไปแล้ว
เพราะว่ากะ
อืม
ปูให้เปิดเวลานั่นเนาะ
ครับ
อืม
ที่นี่มาทีมงานมาหลายเพิ่นก็อยากได้
อยากได้คือกัน
เลขพระอบคือกันเนาะ
ครับ
เออเออ
ครับ
ก็เลยสิเปิดให้เปิดให้เบิ่งใหม่อีกเทื่อนึงเพราะว่าหลังจากเปิดแล้วก็เอาใส่ไปขึ้น
ครับ
บ่ได้เอาไปใส่
เปิดเบิ่งคนเดียว
อ้าว
อืม
มีอันเล็กกับอันใหญ่เอาเปิดอันไหนก่อน
ครับ
อันใหญ่นี่
เอาเปิดอันใหญ่ก่อนครับเดี๋ยวผมขอถืออันหน่อย
อันใหญ่นี่หมายความว่าจังได
อ้าวถืออันเล็กไปนะ
ไว้ให้
สามโต้หรือจังได
มี
อ่ะ
พออบหน่อยผมขอถือไว้
ยังบ่หัว
ยังบ่ฮู้เลยครับ
ให้เด้อ
ยังบ่ฮู้โอ
อ่า
ตัวใหญ่
้
มีผอบผอบใหญ่กับผอบน้อย
คือสามตัว
ตัวใหญ่สามตัวนั่นละ
ตัวใหญ่สาม
ครับ
ตัวใหญ่สามตัว
ตัวหรือเปล่า
โอ้รอรุ่นแล้วระวังเด้อ
นั่นเอา
เปิดเลยเนาะเอา
ครับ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 
เอาเอาดังป๊อกเลยเนาะ
เอาเลย
เอาให้ดังปักเลยมันยัง
สามสองหนึ่ง
สมซื่อสมเสียง
โอ้โห
โอ้ย
อุ้ย
ดังอีหลีดังอีหลีโอ้
โอ้ย
อุ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ยเอาแล้วเอา
เอาแล้วบัน
เอา
แล้ว
วางก่อน
เอา
เอาแล้ว
เด้อ
มา
งวดนี้
บ่แม่นนั่งมโนราสิแลนออกซะละบ่
ลุ้นกันมาลุ้นกัน
สิเข้าอีกเข้าอีกแท้ๆ
นี่
อันนี้เปิดกลางทางด้วยนี่
เข้าอีกแท้ๆ
เปิดกลางห้างเลย
เปิดกลางทาง
บ่ได้เปิดกลางป่า
อ่ะเบิ่งเลขกันอ่ะ
โอ้ยเอาเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
จันทโคลบ เดี๋ยวเดี๋ยวจันทโคลบจะอ่ะ
อ่ะอยู่
เลขปูสถานธรรม
อ่ะ
เห็นเหล็กหาแล้วแบบ
ปื๊ส
เลขหยังเนาะ
เลขไหนครับ
แปด
อ่ะ
เจ็ดอุ้ย
ได้ทุกช่องไหม
เจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ด
เจ็ดเจ็ด
ถูกช่องอ่ะ
เจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดห้าอ่ะศูนย์เอา
อ้าวซูมมาเด้อผู้ใดอยู่ไกล
FC
อ่ะตัวน้อยๆนั่นก็คือ
สี่เก้าแปดเนาะ
สี่เก้าแปด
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 ครับ
เจ็ดเจ็ดห้าสี่
หันหันมาทางนี้เนี่ย
อ่ะ
สี่
เก้าแปด
เอ
เก้าแปด
อ
ครับ
เจ็ดเจ็ดห้าสี่เก้าแปดอันนี้ผะอบอันใหญ่นะครับผะอบ
อันใหญ่
ของ ครับปู
อันใหญ่นะครับน่าจะเป็นผะอบนี้เปิด
อืม
สถานธรรม
ปูสถานธรรมหรือว่าปู่รวยรวยรวยเนาะ
มาสามตัว แน่ ๆ
ปู่ซองรวยรวยอ่ะ
ปู่รวยรวยรวย
เอาไว้คืน ไว้
เอาไว้
เอา
รอลุ้น
คืนไว้
ไว้รอ
รอลุ้นนะครับ
รอลุ้น
จะมาเปิดผะอบเล็กอีก
เนาะ
เอามาตามเบิงพระ นี่ผะอบจักผะอบ
ฮะ
สอง
สอง
สองสอง
สองพระอบสองตัว
ในเบิงเบิงผะอบเขาเป็นจังไดอักขระเขาจังไดเบิงไกลๆ
นี่ครับผะอบเล็กครับ
ไอ
เอามาไกลๆนะ
นี่ครับ
เอามาไกลอีก
ในฝานี่ ในฝานี่มียัน
มียัน
โอ้
มียันลำอ่ะ
โอ
โหมีสายสิญจนมานำ
้ สายสิญจนคอไว้อีก
ผูกไว้เออ
ครอบไว้ผูกไว้ แต่ว่าเพิ่นให้เปิดเก้าโมงเช้า
แปดโมง
แปดโมงเก้านาฬิกาเอ้ยแปด
แปดโมง
แปด
โมงเก้านาที
เก้า
แปด
แปด
นาที
แปดโมง
โมงเก้า
โมงกะ
เช้าเก้านาที
นาทีเมื่อเช้า
แปดโมงเช้าเก้านาที
แปดโมงเช้าเก้า
ครับ
อ๋อแต่เปิดไปแล้ว
นาที
แต่ว่านี่อันนี้เราเอามาเปิดให้
อ๋อครับ
อันใหญ่ อัน
ท่านผู้ชมชมอี
อันใหญ่เปิด
อันใหญ่เปิดไปแล้ว
กรอบนึง
แล้วเนาะ
อันใหญ่เปิดแล้ว
เจ็ดเจ็ดห้า
ครับ
เดี๋ยวอย่าฝากปิด
แปดเก้าเจ็ด
มา
อ่ะ วางไว้บนทานกันเลย
ถือไว้ก่อน
ครับผม
ถือไปก่อนหน่อย
สาธุเด้อปูสถานธรรมเด้อ
อ่าอ่า
เปิดอันน้อยจะดังบล็อกอีกแล้วนะ
ขน่อยเองก็ได้จับเลยแหละ
เอาฟังฟัง
เปิด
อันหน่อย
ฟังฟัง
จะได้สิได้ให้ดังคือเก่า
สิดังปอก
ดังบ่ล่ะ
เอ
โอ้
อุ้ย
อน
ดังดัง
ดังอยู่ดังอยู่
ะ
ดังเหมือนเดิม
ดังอยู่
ดังเหมือนเดิม
ดังเหมือนเดิมดังเหมือนเดิมเอา
โอ้ยคือเปิดจุกอยู่นั่นเนาะ
อ่ะ
ดังเหมือนเดิม
ซีเมนต์ตัวใดเนาะฮะนี่เนาะ
ครับ
อันอันใหญ่สามตัวเนาะ
ครับ
อันน้อยนี่จักตัวเนาะนี่
อ้าว
อันน้อยอันน้อย
สองตัว
อันน้อยจักโต
อันหน่อยสิเป็นตัวเนาะพระอบ
เลขสองตัวแต่สิมีจักชุดเท่านั้นนะ
ผู้ใดจำได้เนาะเมื่อกี้
อ่ะคือหอมเถอะผะอบ
ของปูสถานธรรม
ฮึบ
เอา
ฮึบเอ้า
เด้อ
รุ่นครับท่านผู้ชม
ฮึบ
ไล่ใดเป็นไล่ใด
มีบ่
อืม
เอามีบ่ล่ะเนี่ย
เอาพื้ฮึบ
เอา
ฮึบฮึบอุ้ย
มีหกอีกอุ้ย
แทนทันทันทั
มึงกันฮึบ
เบิ่งเบิ่งแต่จะนะเฮ้ย
โอ้
นทันทัน
เก้า
แน
ทันเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
่
ห้า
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 ห้ายังเนี่ย
ให้ห้า
หาคืออยู่ทึ่งๆ
แล้วก็มีเจ็ด
หาเจ็ดศูนย์
ห้า
ศูนย์
ห้าเจ็ด
หา
เจ็ดศูนย์
หรือห้าศูนย์หรือเจ็ดศูนย์
เอาไอ้ที่ท่านนี่เบิดกันเลยดิ
เอาคือเป็นแนวนี่
อ่า
มีอีกฝั่งหนึ่งอยู่
มีอีกฝั่งหนึ่ง
มีบ่
มีบ่มีบ่เบาอีสาน
ปาด โอ้
มีบ่ล่ะ
อ๋อนี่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 
นี่นี่หาเจ็ดศูนย์
เอานี่ไปก่อนว่ะ
ดูดูทางนี้ก่อนเนี่ย
ครับเจ็ดศูนย์ครับ ให้วิ่งหาบ่แบบนี้
ฮึบ
อ้าว
ฮึบ
อู้
นะ
มาแล้ว
ห้า
โอ
พลิกกลับ
หกโอ้
จังซี่
จังซี่
ลุ้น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 
ถ้าเปิดถ้าเปิด เปิดพร้อมกันเป็น
อืม
หกเก้า
ยังไง
เปิดพร้อมกัน
เปิดพร้อมกัน
อ่าเปิดพร้อมกัน
เอา
พร้อมกันเลยอ่ะ
เปิด
เป็นยังไง
เอา
พร้อมกัน
ยังไงครับ
หนึ่งสอง
ปึ๊บเอ
ปึ๊บเออจังนี้
้ย
จัง
อ้าว
หกห้า
นี้
หกห้านี่นะ
หก
หก
หกห้าหก
หกห้าหกเก้าเจ็ด
ห้า
เก้าเจ็ด
ศูนย์
หกห้า
หก
ศูนย์
โอ้หกห้า
ห้า
โอ้
หกเก้าเจ็ด
หกห้า
เจ็ดศูนย์
ศูนย์
ศูนย์
เจ็ดศูนย์นะครับแคปแคป
หกห้าหกเก้าเจ็ดศูนย์
หกเก้า เจ็ดศูนย์
อ่าอันนี้
นะครับ
อ่า
ผอบอันเล็กเด้อ
พระอบอันเล็ก
พระอบอันเล็กนะครับ พระอบเล็ก
อ่าพระอบอันใหญ่ถือถือใส่กันสิ
อันใหญ่เอา เอาเอาใหญ่มาคู่กันนะ
เออมาคู่กันถือถือใส่กันมันเป็นยังไง
มาคู่กันโอ้ยดาราคอยเนาะคือ
มาไกลนะ
โอ้ย
เหงื่อแตกเหงื่อ
ครับเลขมาจากบุรีรัมย์
อ่า
แต้นเนาะ
เงียแตกเงียเต้น
นะครับของ
อ่า
อาชีพหลายอย่าง
เอามาจาก
อาชีพ
อาชีพเพื่อนอะไรยัง
บุรีรัมย์นะครับ
ครับ
มามาถึงสุรินทร์
จากปูสถาน
มาแบ่ง
อ๋อ มาเปิดอยู่สุรินทร์
อืม
FC
อ่า
มาเปิดที่นี่ให้กับ
อ่ะ
อ่า
FC
แคปไว้บาที่นี่
นี่
อันนี้ผอบใหญ่
แคปไว้
อันนี้ผอบเล็กเด้อ
ครับครับครับ
อืม
นะเป็น
เอา
เอา
แนวทางเด้อ
เอาติดติด
เอาหมุนหมุน
พี่น้อง
กันแน่ติดติดกันแน่
มาทางนี้หน่อยครับหมุนมาทางนี้หน่อย
เออ
อ่ะชิดชิดชิด
เรา
ชิดชิดกันชิด
ชิด
ชิดๆบ่
ชิดกันเออ
งวดเมื่อกี้
เราให้ฟังงวดที่แล้วเป็นไงบ้าง
งวดเมื่อกี้เข้าไหม
ได้หลายอยู่เนาะ
ตรงตรงๆสองตัว
งวดที่แล้วก็หกเจ็ดแต่เป็นซองรวยรวยๆไม่ใช่ผอบผอบนี่จะเป็นครั้งแรก
อืม อ่า ไม่ได้พระอบ
ครั้ง
พระ
ครั้งแรกผม
แรกเลย
อบเป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรก
ครับ
ครั้งแรกในการนำตัวเลขพระอบมาให้ เพราะว่าเพิ่นว่าสิใหายแต่เลขซองสามเดือนให้ทีนึง
ครับ
ครับ
อืม
และ
แต่ว่านี่บ่บ่แล้วก็มีพระอบ
ครับ
ดีเปิดพระอบดีนะไม่พบนางมโนรา
อ่ามีเปิดพระอบ
ถ้าพบนางมโนรานี่วิ่งเลยนะนี่
ซองซองนี่ต้องรอ
ต้องรออีกสามเดือน
ประมาณวันงวดวันที่หนึ่ง
อู้
ครับ
เอ่อธันวา
ธันวา
ธันวา
ท่านว่า
ครับ
โอ้ปีใหม่พอดีเลย
แล้วแล้วพระอบนี่มีเอ่อระยะบ่ครับ
พระอบนี่
บ่ฮู้
ปูยังบ่ว่าจังไหน
ยังยังไม่รู้เลยว่าจะยังไง
ครับ
ยังไม่รู้
ครับ
อืม
แต่
แล้วแต่ท่านเมตตาเนาะ
ให้ให้ให้มาครั้งแรก
เอา
เพิ่นไปเพิ่นบอกว่ามีให้เช่าบูชาไหม
อืม
ต้องต้องรอถามปูเบิ่งก่อนนะแต่ตอนนี้
ครับ
แอดไม่มีนะครับ
แอดไม่มี
อยู่ที่ปูกับบ่ฮู้ว่ามีอีกบ่
อ่
ครับ
นะครับ ผู้ที่ผู้ที่อยากบูชาพระอบเนาะ
า
ก็อยาก
ค่อย
บูชาพระอบ
จะให้ปู่ทำ
ครับ
ไปเปิด
ค่อย
แหละเนาะ
ที่บ้านของตัวเอง
รอฟังข่าวอีกเทื่อนึง นะครับ ว่าปูจะมีให้บูชาบ่
แมน
อือฮึ
ครับ
ครับ
หอมรู้สึกว่าหอมนะ
เพราะว่าตอนนี้บ่ฮู้ว่าปูมีหรือบ่มีเนาะ
เลขพระอบเนาะ
เรียกว่าหอม
อืม
บางบาง
เปิดมาในหอมนะสิเนี่ย
ของ
FC บางท่านก็อยากจะได้เนาะ
ปูสถานธรรม
อ่า
ครับ
เอาเอาเอา
เอาละ
สวยครับ ไม่รู้ว่าปูเอามาจากไหนนี่มียันด้วยนี่ฝา
โอ้ยสวยหลายเนี่ย
ครับ
ทั้งทั้งอันเล็กอันใหญ่เลยมีฝา
สวยครับ
ครับมี
นี่
อืม
ยัน
พระอบ
มีมีฝาเป็น
มีฝา
โอบเล็กโอบใหญ่
ยันเนาะ
ครับ
เป็นเลขพระอบพระอบเด้อพี่น้อง
เรียกพระอบ
อ่ะ
ปูสถานธรรมนี่สิให้เปิดอยู่คนเดียวเนาะ ให้เบาทิศแกนนี่เปิดอยู่คนเดียว
บารมีเบาทิดแกนสูง
เมื่อ
เออ
หลายเพิ่นก็ให้
เมื่อไปรับไปกับไอ้พองพองๆเนาะ
ครับ
อ่า
แต่ว่าปู่บอกว่าให้บ่าวอีสานที่เกียนเปิด
ครับ
อ่า
ก็เปิดละเพราะว่าปู่สั่ง
ต้องเปิด เมื่อสามเดือนที่แล้วเปิดอยู่สวนผม
แมน
อ๋อขอบคุณบ่าวทิดแกนหลาย
เป็น
ๆ นะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ที่นำตัวเลขมาฝาก FC ทางส่องเนาะหลาย
ครับ
ๆส่องครับที่มาติดตามกันนะครับก็ขอให้เลขของปูเขาอีกนะครับผมผมมั่นใจว่าของเพิ่นต้องเขา
พูดเป็นภาษาเขมรนะ
บ่
ครับ
พี่เมื่อกี้นี้เรามี
อ่า เออบาทไม่เอาบาทโอนกรุบกรุบเนี้ย
เอามีอะไร กรุบกรุบเนี่ยอ้าว
เออเออ พูดภาษาเขมรบ้างมัน
โอ้ยยายภาษาโอ้ยสนับเด้งเด้ง
เออ
มีอะไรจะฝากไหม
เอ้ยจะบะเชงจะบะเชง
อ่า
มีอะไรจะ
จะบะเช
อ้าว
ฝากไหม
งเลย
อ้าวธรรมดาเนาะสุรินทร์บุรีรัมย์มันต้องได้ทุกภาษาเนาะ
นะปูมีอะไรฝากมาไหม
ครับ
ได้ครับมันต้อง
อ่า
เอาเบาสารมีอะไรฝากไหม
เป็นภาษาเขมรนะ
มันจะบะเชงเลย
หลวงปู่มีอะไรฝากไหมว่าเลขเลขโซไม่มีมีอะไรฝากอีกไหมอีกนิดหนึ่งก่อนจบครับต่อท้าย
ก็ เลขซองก็ต้องรองวดวันที่หนึ่งธันวาเนาะ
ครับ
ครับ
ส่วนเลขพระอบนี่งวดต่อไป เข้าหรือไม่เข้า ไม่รู้เนาะงวดนี้เนาะ
ครับ
งวดแรก
แต่
เพราะว่าเป็นงวดแรก
หัวแรก
เป็นครั้งแรก
อืม
ไม่ต้องรอเลขซอง
อ่า
วันนี้เอาพระอบมาเปิดให้แล้ว
เอาพระอบไปก่อนแต่แต่ถ้าปู่บอกว่างวดต่อไปจะให้พระอบอีกก็เดี๋ยวค่อยค่อยรอดูเนาะ
เอา
ก็แล้วแต่ปู่เนาะ
โรพระอบอีก
ครับ
ครับ
ถ้าเลขพระอบเข้าเอาเลขพระอบอีกเนาะ
อ่ะ
ฮะ
ครับผมก็
ขอบคุณพี่เบาทิดแก่นมากครับอ่าขอบคุณ
ขอบคุณครับผม
ครับผมครับครับ
มากนะครับ อย่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆ
ลืมไปกดติดตามช่องเพิ่นเด้อนะครับเบา
ครับผม
ครับ
อีสานทิดแก่นเด้อครับกด
ครับ
subscribe กดไลค์ครับแชร์
ครับ
ให้เพิ่นแน่บ๊ายบาย
คนสุรินทร์นั่งอยู่ตำ